Lakoi Play สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับเลือกไม่ได้เราเลือกให้ใน patch สี่จุดสี่ เปิดใครดีระหว่าง Xianyun Nahida Xiao และยาเอมิโกะน่าเปิดทุกตัวเลยนะฮะเนื่องจากตอนนี้ patch สี่จุดสี่ เนี่ยก็ได้ประกาศตู้กาชามาเรียบร้อยแล้ว ใน patch ใหม่นี้มีตัวละครใหม่เข้ามา สอง ตัวด้วยกันเลยก็คือ Xianyun หรือเจ้าวังวนเมคานั่นเองตัวละครที่เรารอคอยนะหลายคนก็รอคอยเป็นตัว ห้า ดาวธาตุลม และกาหมิงหรือว่าเกมมิ่งนะฮะตัวละครสี่ดาวใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกันเลยก็เรียกได้ว่าเลือกเปิดยากพอสมควรเลยเพราะในการ rerun ครั้งนี้เนี่ยมี Nahida เทพไม้สุดโกงมาด้วยนะโอ้โหหลายคนคิดหนักแน่นอนไม่ต้องห่วงครับคลิปนี้ถ้าเลือกไม่ได้เราเลือกให้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันท้ายคลิปว่าลำดับการเปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่lakoiแนะนำมีอะไรบ้างและเพราะอะไรแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็แน่นอนฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กันคนละไม้คนละมือฝากกด subscribe ช่องlakoi Play ไว้ด้วยถ้าชอบคอนเทนต์ของเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวเท่านั้นนะครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มาเริ่มมาที่ตู้ครึ่งแรกของ patch สี่จุดสี่ ก่อนก็คือ Xianyun และ Nahida นั่นเองหนึ่งตัวละครใหม่ที่โอ้โหดูดีงดงาม กับหนึ่งตัวละครธาตุไม้ที่ที่สุดในเกมนะเรามาพูดถึง Xianyun ก่อนดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างเพราะเป็นตัวละครใหม่ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะถ้าดูจาก skill เนี่ย Xianyun เป็นตัวละครตำแหน่ง support ที่ heal หมู่ได้ buff ได้และเปิดรูปแบบการเล่นอีกแบบหนึ่งที่เป็นรูปแบบใหม่ของเกมนี้เลยก็คือเล่นกับการกระโดดโจมตีนั่นเองนะเชื่อพอ Xianyun เข้ามาในเกมเนี่ยเป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีตัวละครหลายตัวหุ้นขึ้นอย่างแน่นอนมาดูกันที่ skill ท่าก่อนดีกว่าเมื่อกดใช้ในตัวของ Xianyun จะเข้าสู่สถานะมายากระเรียนเมคาชื่ออย่างเท่โดยจะไม่ได้รับความเสียหายเมื่อตกจากที่สูงและกดใช้บันไดสุราลัยหนึ่งครั้งต่อการกดหนึ่งทีเมื่ออยู่ในสถานะนี้เนี่ยการโจมตีพุ่งลงจากอากาศของ Xianyun จะเปลี่ยนเป็น Drift Cloud Wave สร้างความเสียหายลมวงกว้างและสิ้นสุดสถานะพิเศษมายากระเรียนเมคานี้นะซึ่งความเสียหายดังกล่าวเนี่ยจะถูกนับเป็นความเสียหายโจมตีพุ่งลงจากอากาศและเมื่ออยู่ในสถานะนี้ทุกครั้งที่ใช้งานตัวของบันไดสุราลัยเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายและขอบเขตของ Drift Cloud Wave ครั้งถัดไปอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้นคือ skill เนี่ยเป็น skill ที่เรากดปุ๊บตัวของ Xianyun เนี่ยจะสามารถพุ่งขึ้นกลางอากาศได้สามจังหวะด้วยกันคือหนึ่ง สอง สามความเสียหายจะแรงขึ้นตามระดับการกระโดดด้วยก็คือยิ่งกระโดดขึ้นไปสูงเนี่ยยิ่งแรงนั่นเองซึ่งก็ต้องมาดูอีกทีว่ามันจะแรงขนาดไหนคุ้มหรือเปล่ากับเวลาที่เสียไปกับการกระโดดนะแต่ประโยชน์หนึ่งที่เห็นได้ชัดมากจากวิดีโอของ skill ก็คือสามารถช่วยให้เราเคลื่อนที่สำรวจได้สะดวกมากยิ่งขึ้นสุดๆอาจจะสะดวกกว่า Kazuha ด้วยซ้ำเพราะมันกระโดดได้หลายต่อนะฮะ ทีนี้มันต่อกันที่ท่าไม้ตาย Xianyun เนี่ยจะเรียกสายลมแห่งเซียนออกมาเพื่อสร้างความเสียหายลมวงกว้างและฟื้นฟูพลังชีวิตกับตัวละครในทีมทั้งหมดโดยปริมาณการฟื้นฟูขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของ Xianyun นะอันนี้จะคล้ายๆกับจีนด้วยนะก็คือฮิวหมู่ตามพลังโจมตีและจะมีการเรียกกลไก Star Vigor หรือไผ่ดาดาออกมาที่เป็นคล้ายๆกับนกจักรกลนั่นแหละตอนใช้ท่าไม้ตายโดยของ Star Vigor จะมีเอฟเฟกต์ก็คือเวลามันติดตามตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีการฮิวตัวละครทั้งหมดในทีมเป็นระยะระยะตามพลังโจมตีของเราคล้ายๆกับเย่หลันนะนะคือมันจะลอยตามไปด้วยและสลับตัวเนี่ยก็ยังมีอยู่นะสลับตัวไม่หายนะแล้วก็เอฟเฟกต์ที่เป็นจุดขายหลักของ skill นี้เลยก็คือมันทำให้ตัวละครที่ยืนอยู่ในสนามตอนนั้นเนี่ยได้รับพลังเซียนทำให้กระโดดสูงขึ้น และเมื่อตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้อยู่ตอนนั้นเนี่ยทำการโจมตีแบบพุ่งลงจากอากาศ ตัวนกจักรกลเนี่ยมันจะมี damage ธาตุลมเสริมจากเราโจมตีศัตรูด้วยนั่นเองนะก็คือเหมือน buff ให้โจมตีพุ่งลงแรงขึ้น และมี damage ลมเสริมอีก ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสกิลที่น่าสนใจมากๆเลย ถามว่า buff จากไหน มัน buff จากสกิลติดตัวของ Xianyun นั่นเองนะครับเป็นสกิลติดตัวอันที่ สอง ที่เวลากดใช้ท่าไม้ตายเนี่ยและตัวละครในทีมได้รับการเสริมพลังเซียน ความเสียหายการพุ่งโจมตีจากอากาศของตัวละครตอนนั้น จะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ ตามพลังโจมตีของ Xianyun ซึ่งเยอะในที่นี้เนี่ยคือเพิ่มเยอะมากจริงๆนะหลายเปอร์เซ็นต์สุดๆนะแล้วก็สกิลติดตัวอีกอันนึงเนี่ยก็คือทุกครั้งที่ Deep Cloud Wave โจมตีถูกศัตรู จะมอบเอฟเฟกต์ชื่อว่า Storm Pinion ให้กับตัวละครในทีมที่อยู่ใกล้เคียง หนึ่ง ชั้น และสะสม stack ได้ด้วย ซึ่งทำให้อัตรา cri จากการโจมตีพุ่งลงจากอากาศของตัวละครเพิ่มขึ้นนั่นเอง และช่วงเวลาต่อเนื่องของไอตัว Storm Pinion เนี่ยจะคิดแยกกันด้วย ก็เป็นสกิลติดตัวที่เอาไว้เล่นกับสกิลธาตุเพื่อ buff อัตรา cri ได้อีกนั่นเองนะฮะ และสกิลติดตัวอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายก็คือเวลาตัวละครในทีมทำการร่อนเนี่ยก็คือบินความเร็วในการบินจะเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่แหละจุดเด่นหลักของ Xianyun ก็คือการ buff การโจมตีจากกลางอากาศทำให้ตัวละครที่เล่นอยู่ตอนนั้นนะกระโดดสูงขึ้น แล้วก็กระโดดทุ่มกระโดดทุ่มกระโดดทุ่มได้ และการสำรวจดูเด่นมากๆเนื่องจากมันบินเร็วขึ้นด้วย และกระโดดได้ถึง สาม ต่อด้วยกันนะขึ้นที่สูงได้ง่ายมากๆ โดยสรุปเนี่ยการ buff การโจมตีพุ่งลงจากที่สูงของ Xianyun เนี่ยน่าสนใจมากๆนะเพราะปกติเนี่ยการโจมตีที่พุ่งลงอ่ะ damage ตัวคูณมันสูงมากอยู่แล้วนะครับในช่วงต้นของเกมมันจะมีเทคนิคหนึ่งที่เอาดีลุกเหมือนไปปีนหัวมอนอ่ะไปกดกระโดดใส่หน้ามอนแล้วก็ฟาดฟาดฟาดใส่มอนรัวๆซึ่งอันนั้นอ่ะก็ถือว่าแรงมากเช่นกันเนอะแอบใช้ยากนิดนึงมันต้องแบบมันเหมือนต้องกระโดดขี่มอนอ่ะถ้าจะไม่ผิดเทคนิคเนี่ยเรียกชื่อว่า Dragon Strike สักอย่างนะซึ่งกลายเป็นว่าไอตัว Xianyun ในเจ้าวังวนเมคาเนี่ยทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะโดยการ buff จาก ulti นั่นเองคือกระโดดฟาดกระโดดฟาดได้เลย ซึ่งมัน buff แรงมากด้วยตัวละครที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์จาก Xianyun แบบเต็มๆเนี่ยก็หลักๆตอนนี้มีอยู่สามตัวด้วยกันก็คือดิลุกแล้วก็เซียวนะอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วเซียวนี่คือมันเน้นทุ่มโจมตีอยู่แล้วส่วนดิลุกเนี่ยด้วยความที่มันเคลือบดาบได้จากท่าไม้ตายเวลามันกระโดดทุ่มเนี่ยมันจะทุ่มเป็นธาตุไฟด้วยซึ่งแรงมากๆและอีกตัวนึงคือกาหมิงหรือตัวละครสีดาวใหม่นั่นเองโดยเฉพาะเซียวเนี่ยหลายคนบอกว่าการมาของ Xianyun ทำให้เซียวหุ้นขึ้นแน่นอนนะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเซียวหรืออวยอยู่แล้วเนี่ย Xianyun ก็เป็นตัวละคร buff เหมือนที่ดีมากอาจจะทำให้เซียวเนี่ยกลับมาพังงาดอีกครั้งได้เลยอาจจะนะเพราะผมไม่แน่ใจว่าเซียวเนี่ยเอาจริงมันก็ถือว่าทุ่มด้วยตัวมันเองได้อยู่แล้วไงผมคิดว่าตัวที่มันทุ่มไม่ได้แต่ว่าทุ่มได้เพราะว่า Xianyun เข้าไปอยู่ในตี้เนี่ยอาจจะหุ้นขึ้นมากกว่าอย่างเช่นเนี่ยดิลุกฮูเต๋าหรือแม้แต่พวกอิโตะโนเอลนะตัวหนึ่งที่ผมสนใจมากๆคือไรเดนนี่แหละเพราะว่าไรเดนตอนกดทำไมตายอ่ะแล้วถ้าสมมติมันกระโดดได้อ่ะมันทุ่มเป็นท่าไฟฟ้าได้ด้วยนะแต่ปกติมันกระโดดไม่ได้ไงถูกไหมคือแค่คิดก็สนุกแล้วนะครับแต่ยกเว้นตัวละครหนึ่งตัวนะที่กดกระโดดแล้วทำให้ตายหายตัวนั้นคือเล่นกับ Xianyun ไม่ได้เลยนะเป็นตัวไหนก็ขอลาไว้แล้วกันนะ <laughs> ช่วงนี้ขยี้บ่อยแล้วเพราะฉะนั้นนี่แหละตัวละคร Xianyun นะเป็นตัวละครที่เข้ามาเปิด meta ใหม่ให้กับตัวละครหลายตัวใครที่แบบเฮ้ยอยากลองเล่นอะไรใหม่ๆเนี่ยโอ้โหตัวนี้เป็นคำตอบที่ดีมากแถมเรื่องความสวยนี่คือเป็นที่หนึ่งในใจหลายๆคนแน่นอนนะฮะ และต่อมาในตู้เดียวกันนี้ก็คือ Nahida นั่นเอง ตัวนี้ไม่ต้องอธิบาย skill เยอะเพราะเป็นตัวเก่านะ ตัวละครเทพไม้ของเราและเป็นตัวละครธาตุไม้ที่เก่งที่สุดโกงที่สุดในเกม ทุกทีมธาตุไม้ในเกมนี้ Nahida จำเป็นและสามารถไปได้หมดทำให้ทีมไม้ส่วนมากเล่นง่ายขึ้นด้วย damage แรงขึ้น จุดเด่นหลักๆของ Nahida ที่ได้เปรียบตัวไม้ตัวอื่นมากๆก็คือ Nahida สามารถแปะธาตุไม้หมู่ได้นานที่สุดในเกมนะ โดย skill เนี่ยเวลาโคตรนานยี่สิบกว่าวิ cooldown แค่หกวิ ไม่น่ามีตัวไหนแปะธาตุได้ขี้โกงเท่านี้อีกแล้ว เท่านั้นยังไม่พอเวลา skill ธาตุ Nahida โดนมอนหลายๆตัว และเกิดปฏิกิริยาธาตุขึ้น ตัวอื่นที่โดน skill ธาตุ Nahida เชื่อมอยู่เนี่ยมันจะโดน damage ไปด้วย นั่นหมายความว่าไม่ว่ามอนจะอยู่ไกลกันแค่ไหน ก็สามารถโดน damage เหมือนเดิมได้แบบไม่ต้องรวบมาเลยนะ คือตัว damage ส่วนใหญ่ในเกมนี้มีปัญหาคือเวลามอนยืนอยู่ห่างๆกันอ่ะมันจะทำ damage ได้ทีละตัว แต่ Nahida ไม่ใช่ปัญหาคือล็อกมอนไปเลย มอนจะอยู่ไกลการจะมุดดินบินบนฟ้าไม่ใช่ปัญหาเลยแถม damage แรงมากด้วยนะ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยก็เป็นการเปิดวง buff ปฏิกิริยา skill ธาตุเฉยๆ ก็กดก็ได้หรือถ้าเสียเวลาไม่กดก็ได้บางทีเวลาสำรวจแบบผมก็ไม่กด เอาจริงคือนี่แหละแค่ skill ธาตุอยู่นานๆเนี่ยก็โกงมากแล้วนะฮะเป็นตัวละครที่แนะนำมากๆว่าต้องมีติด ไอ ดี จริงๆ คือเปิดแค่ ซี ศูนย์ เนี่ยก็โกงมากแล้ว ยิ่งถ้า ไอ ดี มีตัวละครไหนที่รอ combo กับธาตุไม้เนี่ยเปิด Nahida โคตรคุ้มแน่นอนนะฮะ แล้วก็ตู้ครึ่งแรกนี้กำไรคือมีตัวละครสี่ดาวตัวใหม่คือกาหมิงเนี่ยอยู่ในครึ่งแรกด้วยนะ ซึ่งเกมเนี่ยตั้งใจปล่อยกาหมิงมาเป็นตัวละครสี่ดาวธาตุไฟที่เป็นตัว damage เน้นการพุ่งลงจากอากาศ คือชัดเจนมากว่าเอามา combo กับตัวของเจ้าวังวนเมคานะ เวลากด skill ธาตุเนี่ยตัวของกาหมิงก็จะกระโดดขึ้นพุ่งลงมาทำความเสียหายกับศัตรูโดยรอบ แล้วเวลากดท่าไม้ตายเนี่ยเราก็จะเข้าสู่สถานะวูโชนะทำให้ตัวของกาหมิงเนี่ยติดสถานะธาตุไฟช่วงเวลาหนึ่งและฟื้นพลังชีวิตจำนวนหนึ่งด้วย และเรียกเพื่อนคู่ใจออกมาโจมตีเป้าหมาย สร้างความเสียหายไฟวงกว้างนะฮะหลังจากตัวเพื่อนคู่ใจเนี่ยโจมตีศัตรูเสร็จแล้ว มันก็จะกลับมารวมตัวกับเรา และ refresh เวลา cooldown ของ skill ธาตุได้ด้วย มันเหมือนกับเซียวธาตุไฟสี่ดาวดีๆนี่แหละ damage อาจจะไม่ได้หวือหวามากเพราะเป็นตัวสี่ดาวนะ แต่ก็สามารถเอามา combo คู่กับ Xianyun ได้ในตู้เดียวกันเลยอย่างแน่นอน ก็นั่นแหละตู้ครึ่งแรกนี่โอ้โหน่าเปิดมากๆนะจริงตัวห้าดาวดูดีทั้งคู่เลยแล้วแถมมีตัวสี่ดาวตัวใหม่ด้วยนะ ดูภาษีดีมากๆแต่ทีนี้มาพูดถึงตู้ครึ่งหลังกันด้วยเล็กน้อยก็คือตู้ของยาเอมิโกะและเซียวนั่นเองนะเซียวนี่โอ้โหดูแบบจงใจสุดๆเอามาแบบเล่นคู่กับ Xianyun ด้วยนะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากลองดูว่าเอามาทุ่มทุ่มทุ่มกันจะเป็นยังไง ทีนี้ขอพูดถึงยาเอมิโกะก่อนยาเอมิโกะเนี่ยเป็นตัวละคร sup ดี พี เอส ธาตุไฟฟ้าที่ดีมากอีกตัวหนึ่งในเกม ใครที่มี Nahida แล้วเนี่ยสามารถเปิดยาเอมิโกะต่อในตู้หลังได้เลยนะส่วนตัวนี้เนี่ยเล่นคู่กันได้แบบดีสุดๆไปเลยเพราะยาเอมิโกะเนี่ยเป็นตัวไฟฟ้าที่ผ่าต่อเนื่องมากๆตัวหนึ่งยิ่งมีธาตุไม้เนี่ยยิ่งหุ่นขึ้นนะเอาจริงยาเอะ patch นี้เนี่ยถ้าไม่มีตัวธาตุไม้ในทีมเนี่ยก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะแต่ถ้ามีธาตุไม้เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหมันเพราะเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าที่แปะไฟฟ้าถี่ไม้ตายก็แรงแถมติดปฏิกิริยาทุกครั้งนะแบบติด aggravate กระตุ้นแบบรัวๆคือเล่นก็ไม่ยากมากกด skill ท่าสามทีก็สลับตัวอื่นมาเล่นต่อได้เลย เสียเวลาแค่เต้นนานไปหน่อยแหละ <laughs> อย่างที่เคยพูดไปในคลิปที่บอกว่าทำไมถึงออกแบบมาแบบนี้ใช่ไหมคือเต้นสามทีแล้วกด burst แล้วต้องมาเต้นต่อเงี้ยก็งงๆหน่อย แต่ก็เต้นไปเถอะนะมันดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะ แต่นั่นแหละแนะนำก็ต่อเมื่อมี Nahida เท่านั้นเพราะถ้าไม่มี Nahida เนี่ยก็แอบเฉยๆนิดนึงนะทีมที่แนะนำเนี่ยก็จะมีเอาไปเล่นกับควิกเก้นนะคือทีมกระตุ้นนั่นแหละที่มี Nahida มีชิโนบุมีพี่อาไหแถมอย่างเงี้ยหรือฟิชเชลก็ได้นะเป็นไม้ไฟฟ้ารวมๆกันเอา Zhongli มาใส่ด้วยก็ได้เป็นอย่างเช่นยาเอะฟิชเชล Zhongli Nahida ทีมนี้เล่นง่ายมาก damage ต่อเนื่องสุดๆนะหรือใครที่เฮ้ยแบบไม่มีตัวธาตุไม้เนี่ยก็มันก็มีทีมเช่นไรเดนเบเนต Kazuha ยาเอะแต่จริงทีมนี้ไม่ค่อยเก่งนะไปเล่นธาตุไม้ดีกว่าถ้าจะเล่นกับไรเดนเนี่ยเอาเนชั่นแนลมาเล่นดีกว่าไรเดนไม่ค่อยเหมาะคู่ยาเอะสักเท่าไหร่นะเออรวมๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเก่งแหละแค่ว่าต้องมี Nahida แหละถ้าไม่มีก็ไม่น่าเปิดถ้ามีเนี่ยได้เลยนะเล่นง่ายด้วยค่อนข้างแรงด้วยแค่ สี่สิบ ก็เก่งแล้วนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเซียวกันบ้างคือเซียวเนี่ยเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นในการกระโดดโจมตีจากอากาศจะทำให้ตายทำให้เป็นธาตุลมแบบแรงๆสมัยก่อนเนี่ยก็ถือว่าเก่งเลยนะตัวหนึ่งแต่สมัยนี้เนี่ยเซียวก็ ไม่ค่อยเก่งแล้วอะเพราะว่าเวลามันกระโดดทุ่มเนี่ยมันเวลากระโดดทุ่มข้อดีคือ damage มันเป็นหมู่ถูกไหมเวลากระโดดทุ่มมันโดนมอนทุกตัวที่อยู่ที่พื้นเหมือนกระจายกระจายอะเวลาเจอมอนหมู่ๆหลายตัวที่มันวิ่งมาหาเราอะมันก็เลยดีแต่เวลาเจอบอสตัวเดียวอะมีตัวละครหลายตัวมากที่ damage เน้นๆเป้าเดียวเนี่ยมันแรงกว่านะแล้วเซียวมันจะแอบเสียเวลาทุ่มแล้วโดนเป้าเดียวเสียเวลาทุ่มเป้าเดียวเวลาสู้บอสก็เลยไม่ค่อยดีขนาดนั้นเวลาเจอบอสอภิตัวหนาๆเนี่ยไม่ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่มันต้องมีตัว support เทียบๆช่วยเพิ่มเช่นล่าสุดเนี่ยก็ไปเล่นกับฟารุซันเบเน Furina ก็โหดมากๆนะแล้วก็ตัว support อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจที่คาดว่าจะทำให้เซียวหุ้นขึ้นก็คือ Xianyun นี่แหละไม่แน่ใจนะว่าจงใจออกแบบมาให้เล่นด้วยกันหรือเปล่าเพราะว่า อย่างที่ผมบอกคือเซียวไม่ต้องมี Xianyun เนี่ยมันก็กระโดดได้อยู่แล้วด้วยตัวมันเองแต่ว่า Xianyun เนี่ยมัน buff ดีมากไงแต่มันก็แอบแย่งสล็อตนิดนึงคืออย่างฟารุซันก็เหมือนออกแบบมาให้เซียวอยู่แล้วเบเนตก็ buff ดีอยู่แล้ว Furina ก็เป็น damage เสริมด้วย buff ได้อีกเพราะว่าถ้าจะเอา Xianyun เข้าไปแทนสักตัวในตีเนี่ยน่าจะเป็นเบนเน็ตเพราะเบนเน็ตเนี่ยมันแอบบังคับให้เล่นในวงอะแต่ถ้าเอา Xianyun ไปแทนอะเซียวสามารถเล่นที่ไหนก็ได้ไม่ต้องถูกจำกัดอยู่ในวงของเบนเน็ตนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจสำหรับกองอวยเซียวเนี่ยเพราะมันยังเก่งขึ้นได้อีกจากตัว support ที่เข้ามาในเกมอย่าง Xianyun นั่นเองนะฮะ และนี่แหละก็คือรีวิวสั้นๆสำหรับตัวละครใหม่ทั้งหมดที่จะเข้ามาและตัวละครเก่าด้วยนั่นเองสรุปลำดับความน่าเปิดสำหรับผมนะส่วนตัวเลยก็คืออันดับแรกสุดเลยก็คือ Nahida นะครับคือตัวที่คุ้มกว่านี้เนี่ยไม่มีอีกละเปิดมาแค่ สี่สิบ เนี่ยคุ้มสุดๆแล้วนะครับควรมีติด ไอ ดี แทบทุก ไอ ดี เลยโดยเฉพาะมือใหม่สายฟรีเนี่ยแนะนำมากๆเพราะ Nahida เนี่ยใช้อาวุธไม่เรื่องมากด้วยนะอย่างเช่น ไอ ดี ใหม่เนี่ยสามารถใช้ Magic Guide สามดาวได้เลย ไอ ดี ที่ผ่านไปสักพักนึงเนี่ยมี Sacrificial ที่เป็นสมุดสีน้ำเงินเนี่ยก็เอามาใช้ได้ไอ้สมุดสีม่วงนะที่บวก อี เอ็ม อะไรเงี้ยหรือถ้าเปิดอาวุธประจำตัวให้ได้ก็โอ้โหยิ่งแรงไปอีกปาในทุกระดับนะครับอันนี้โกงสุดละอันดับหนึ่งเลยอันดับที่สองเนี่ยก็นั่นแหละตัวละครใหม่ Xianyun นะด้วยความที่เป็นตัว support ได้ heal ก็ได้สำรวจโลกเนี่ยดูดีมากๆ buff การโจมตีพุ่งลงจากอากาศได้เปิดมาได้การเล่นใหม่ๆตัว Xianyun เนี่ยเท่าที่ผมมองดูเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับ ไอ ดี ที่ใหม่ๆเอี่ยมๆขนาดนั้นเพราะว่ามันต้องมีตัวที่ให้เขา buff อีกทีนึงไงหรือถ้าจะอวยดีลุกไปเลยก็ดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เอางบไปเปิด Nahida ดีกว่าเงี้ยนะแต่ก็ให้เป็นอันดับสองเพราะว่าให้คะแนนความเป็นตัวใหม่ความสวยแล้วก็ความเก่งเปิดโลกใหม่ๆให้กับ ไอ ดี ที่เล่นมาสักพักแล้ว และอันดับสามอันดับสี่เนี่ยแน่นอนก็คือเซียวกับยาเอมิโกะผมเนี่ยแอบให้ยาเอมิโกะมากกว่านิดหน่อยอาจจะเป็นอันดับสามนะแล้วก็เซียวเป็นสี่เพราะว่ายาเอมิโกะเนี่ยมีความยืดหยุ่นเยอะกว่าเล่นง่ายกว่าปั้นก็น่าจะง่ายกว่าด้วยนะแล้วก็ไปเล่นคู่กับ Nahida ได้ไอดีไหนที่มี Nahida เนี่ยคือยาเอมิโกะเนี่ยอันดับเยอะกว่าเซียวแน่นอนแต่ว่าไอดีไหนที่มี Xianyun เนี่ยและมัน buff เซียวได้ซึ่งอันนี้เรายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจนกว่าตัวจะเข้าเกมเซียวก็จะหุ้นขึ้นมาแต่ผมก็ยังคิดว่าเซียวเป็นอันดับที่โดดอยู่ดีเพราะผมรู้สึกว่ามันแบก ไอ ดี ใหม่ๆไม่เก่งเท่าไหร่เซียวสำหรับผมเนี่ยเหมาะสำหรับ ไอ ดี ที่อวยอ่ะคืออวยถ้าอวยนี่ไม่ว่าเลยเพราะเซียวเป็นตัวละครที่คนอวยเยอะมากนะถึงแม้จะตัวไม่สูงก็ตามเอาไม่เกี่ยวแต่คนอวยเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่อวยเซียวเนี่ยคือเปิดได้เลยนะเป็นอันดับที่หนึ่งได้เลยแต่ถ้าไม่ได้อวยเนี่ยก็เป็นอันดับที่สี่ดีกว่าแล้วก็ยาเอมิโกะเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นรวมๆได้ง่ายกว่าแล้วก็บางทีต่อให้บางที่ไม่มี Nahida เนี่ยเอาไปใส่นู่นใส่นี่เวลาอยากได้ท่าไฟฟ้าแปะหัวมอนทำลายโล่มอนเนี่ยสามารถเอาไปแปะได้แต่เซียวเนี่ยมันแทบเอาไปแปะอะไรไม่ได้เลยคือทุกทุกอย่างต้องอวยเขาหมดเลยแล้วก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วยใน meta ตอนนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นอันดับที่สี่ไปนะครับแต่อย่าลืมถ้าอวยก็เปิดได้เลยเล่นเกมให้มีความสุขก็พอแล้วนะฮะ นี่แหละก็คือซีรีส์เลือกไม่ได้เราเลือกให้ใน patch สี่จุดสี่นั่นเองนะใครที่ดูแล้วคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าจะเปิดตัวไหนและแน่นอนเติมเพชรจาก Golden Term Game กันฮะการันตีไม่หลุด rate แน่นอนนะช่องเราเราคัดสปอนเซอร์ที่เพชรคุณภาพดีมาให้นะ <laughs> แล้วก็อันนี้พิเศษมากถ้าใครอยากให้ lakoi เปิดให้นะโดยเฉพาะตัวใหม่เนี่ยก็แอบ inbox มาจองคิวได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวจะแจ้งไปว่าไลฟ์เปิดกาชาเนี่ยวันไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่ดูมาจบถึงตอนนี้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับคอนเทนต์เกม Genshin Impact นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย